ค่ะท่านผู้ชมคะเจอกับจูนพรบงกฎนะคะผู้บริหารศูนย์นุชฟอร์ไลฟ์กาญจนบุรีนะคะวันนี้จูนมีเรื่องราวดีๆเป็นเทปที่จูนจะพามาสัมภาษณ์นะคะแล้วก็พามาดูโรงเพาะเห็ดเป็นเห็ดหูหนูนะคะซึ่งเราก็จะมาขอรายละเอียดพี่เขากันว่าการทำเห็ดหูหนูเนี่ยแล้วใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยผลมันออกมายังไงมันช่วยได้ไหมนะคะแล้วก็วิธีการทำซึ่งวันนี้จูนจะพยายาม present ให้ละเอียดนิดนึงนะคะเพื่อว่าเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมท่านอื่นที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้มีความรู้เผื่อมันจะเป็นทางเลือกนะคะที่เราจะสามารถสร้างรายได้เสริมก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจูนจะพานะคะเพื่อนๆนะมาเจอกับเจ้าของโรงเพาะเห็ดนะคะมาสอบถามพี่เขากันมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะเชิญค่ะพี่คะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคพี่พี่ยืนนี่เลยค่ะอ่าคราวนี้เดี๋ยวน้องจูนจะขอสอบถามนิดนึงไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะแนะนำตัวให้ท่านผู้ชม
อ๋อผมชื่อประสิทธิ์ธำรงรัตนฤทธิ์ครับ
รู้จักนิดนึง ค่ะพี่ผู้หญิงคะ
สายสมรค่ะ
พี่สายสมรธำรงรัตนฤทธิ์นะคะคราวนี้เออโรงเพาะเห็ดเนี่ยเป็นของพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วพี่เคยทำมานานยังคะ
เพิ่งทำได้ประมาณสักสามงวด
สามชุด
สามลูก
ครับผม
นะคะสามชุดแล้วคราวนี้เออคือต้องต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยคือก่อนที่จะทำเห็ดเนี่ยพี่เขาทำกุยช่ายนะคะแล้วก็เคยลองใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วและณปัจจุบันพี่ก็มาลองใช้กับเห็ดด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วคราวนี้เห็ดที่พี่ทำเนี่ยโรงเรือนนี้พี่ทำทีกี่ก้อนคะ
แรกๆก็เริ่มแรกก็ประมาณ สามพันสามร้อย ก้อน
สามพันสามร้อยเนาะทำยากไหมพี่
ครับ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะ
ค่ะ
ไม่ยากหนูจะได้ทำด้วย
ดีครับผ
ไม่ยากค่ะ
<laughs> โอเค
ม
งานในร่ม
ก็เลยมา
งานในร่มค่ะ
เนาะงานในร่มเนาะก็เลยวันนี้ก็เลยเออขออนุญาตพี่เขาสองท่านเนี่ยนะคะมาขอความรู้แลกเปลี่ยนกันเผื่อเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาดูจะได้รู้ว่าเออวิธีการทำเห็ดมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเท่าที่น้องจูนคุยกับพี่อะเมื่อกี้เนี้ยคือตอนแรกเรามีความรู้สึกว่ามันยาก
ค่ะ
แต่พอเราเราฟังแล้วมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่เพียงแต่ว่าเราต้องดูแล
ง่ายกว่าพืชผักเยอะ
ง่ายกว่าใช่ไหมโอเคค่ะพี่เดี๋ยวเรามาบอกท่านผู้ชมกันเนาะ
ครับ
แต่คราวนี้เราขออนุญาตให้พี่พาเข้าโรงเพาะเห็ดได้ไหมเราไปคุยกันอยู่ข้างในได้ไหม
อ๋อได้
ได้
ได้ครับได้ครับ
โอเคท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยนะคะว่าโรงเพาะเห็ดของพี่เนี่ยสไตล์ไหนเป็นยังไงนะคะเชิญค่ะตามเรามานะคะตอนนี้เราอยู่ในโรงเพาะเห็ดกันแล้วเนาะ
ครับ
นะคะตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะโรงเพาะเห็ดมันเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่าหรือว่า พี่ยังไง
ไม่ใช่ฮะโดยปกติถ้าคนก็ไม่มีบ้านเก่าเหมือนผมเนี่ย
เออเออ
ก็จะต้องปลูกโรงเห็ด
โอ
เป็นโรงเรือน
บางที
้เป็นโรง
เป็นโรง
ก็
เรือน
ค่ะ
โรงเรือนบางบางคนก็มุงใบตะชีฟบางคนก็ใบจาก
เออ ค่ะ
บางคนก็หญ้าแฝก
ค่ะ
แล้วแต่
แต่คราวนี้ว่าพอดีว่าเรามีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้คือบ้านเก่าของพี่เขาค่ะไม่มีใครอยู่แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์พี่เขาก็เลยแปลงเลยใช้ใช้เอ่ออะไรที่ใกล้ตัวแล้วที่ที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
สามารถดัดแปลงได้โดยที่เท่าที่เห็นพี่ใช้สแลมอะไรอย่างเงี้ยนะมามุงเอ่อตามหน้าต่าง
ได้ครับ ครับ
ใช่
ใช่ไหม
บังแสง
เออบังแสง
มันเป็นช่วงแรกที่เวลาทำเห็ดเราเพาะเห็ดเนี่ยมันต้องพรางแสงเขาก่อน
ค่ะ อ๋อจะต้องต้องช่วยพรางแสงใช่ไหม
คือให้มันให้มันมืดนิดนึง
อ่า
แล้วความอบอุ่น
ค่ะ
คือความชื้น
อุณหภูมิความชื้น
อุณหภูมิมันต้องได้
ร้อนชื้นเขาได้เขาต้อง
ร้อนชื้นใช่
ครับ
ร้อนชื้น
ไหม คราวนี้เอ่อน้องจูนขออนุญาตถามตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ครับ
อย่างเอ่อเชื้อเห็ดเนี่ยพี่พี่สั่งซื้อเข้ามา
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วพี่เอ่อชุดนี้ที่เรายืนอยู่นี้มันสามพันกี่ก้อนสามพันกว่าก้อน
อันนี้
สามพัน
รุ่นนี้สามพันก้อนนะ
ค่ะคอที่ได้มาปุ๊บอ่ะพี่ทำยังไงกันก่อนคือเอามาแขวนอย่างนี้เลยไหมหรือว่าจะต้องทำยังไงกันก่อนคะ
ต้องมานอนพักเชื้อก่อนค่ะ
อ๋อ
คือเห็ดเนี่ยมันมีมันมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
ราคาจะต่างกันไป
อ๋อค่ะ
ถ้าเราซื้อมาแล้วเรามาเพาะเอาเองคือเรามันต้องบ่มเชื้อเอาเอง
อือฮึ
ก็จะใช้เวลาประมาณนะสามถึงสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าวันเพื่อให้
อืม อ๋อ
ให้ก้อนเชื้อเนี่ยมันมามันจะดำๆมาเลย
อ่าอ่าโอเคค่ะ
เขาจะหยอดหัวเชื้อไว้ตรงนี้หน่อยหนึ่งเสร็จแล้วมันจะค่อยๆขาวออกมาเรื่อย
ค่ะ อ๋อท่านผู้ชมคะเมื่อกี้พี่ประสิทธิ์กับพี่สายสมรเขาบอกว่าก้อนเห็ดเมื่อได้มาปุ๊บเนี่ยจะมีการพักเชื้ออยู่ในห้องพักเชื้อ
ๆครับ
ห้องพักเชื้อก็คือห้องที่ปิดไม่มีลมเข้าไม่มีแสงเข้า
ไม่มีแสงเข้า
ครับ
นะคะแล้วก็ภายใน สี่สิบห้า วันนะคะเชื้อเห็ดน่ะจะเริ่มเดินนะคะจากที่สีดำๆเลยอย่างเงี้ยบนหัวกับตรงเนี้ยที่สีดำๆเลยเนี่ยจะไม่มีสีขาวเลยนะจะค่อยๆขาวอย่างเงี้ยเนาะไล่ลงมาเรื่อยจนพอมันทั้งก้อนละเราทำยังไงต่อ
ครับ ครับ
เปิดปากแผลให้เขาเอามีดมากรีด
อ่าฮะ อ๋อ
มีดมากรีด
พอสี่สิบห้าวันปุ๊บ พี่เอามีดแบบคัตเตอร์ก็ได้ใช่ไหม
อ่ากรีดเปิดเขาเรียกเปิดปากแผล
ใช่ไหม อ่ะ ค่ะ เปิด เปิดข้าง
เปิดเพื่อให้ดอกเห็ดมันออก
เปิด
ๆความยาว
หนึ่งเซน
ก็ประมาณ
หนึ่งเซน
แค่นี้ประมาณเกือบเกือบนิ้วนะเนี่ยประมาณนี้
อ๋อเซนกว่าๆขึ้น
เซน
ครับผม
ไปอ่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้
อ่า
โอเค ประมาณเซนครึ่งนะคะ แล้วคราวนี้
ก้อนหนึ่งเนี่ยเราจะกรีดทั้งหมดสิบสี่แผล
พร้อมตูด
ตามหัวมุมมันเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีมุมสี่เหลี่ยมเงี้ย
อ่าฮะ
มันอยู่ที่คนถนัดนะแต่ถ้าคนถนัดเขาจะกรีดตรงหัวมุมนี้
ค่ะค่ะ อ๋ออ๋อ
คือเอามุมเป็นหลัก
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
อ๋อค่ะ
สี่ด้านแล้วก็พลิกลงมากรีดตูดอีกสองแผล
อ่า อ๋อ อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บทั้งหมดจะได้สิบสี่แผล
สิบสี่พอพอหลังจากนั้นเป็นไง หลังจากนั้นพอหลังจากเรากรีดเสร็จแล้วเราทำยังไง
แล้วกรีดเสร็จ
เอามาแขวนเหรอ
แล้วก็แกะหัวออกก่อนนะ
อ๋อค่ะ
ต้องแกะหัวจุกแล้วเอาไอ้ไอ้เชื้อข้าวฟ่าง
ปูนขาว ออก
อ๋อ
เชื้อข้าวฟ่างที่เขาเขาหยอดเชื้อมา
อ่าค่ะ
ขูดออกหน่อยหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาปูนขาวโรยบน
อ่าอ่า
ปูนขาว
เพื่อ
อืม
ฆ่าเชื้อ
ค่ะ แล้วเราก็มัดถุงมา
ฆ่าเชื้อไม่ให้เชื้อลงไป
แล้วก็แล้วเราก็มา
อ๋อ
แล้วเราก็เอามามัด
มัด เอามัดเชือก
อ๋อ เรามามัดแขวนไว้อย่างเงี้ย
ครับผม
ใช่
เนาะ แล้วพอเรามาแขวนเนี่ย
ครับ
พอเรามาแขวนแล้วเงี้ย แล้วเราต้องรดน้ำมีวิธีดูแลยังไงต่อคะ
มีฮะนี่เลยครับนี่
ค่ะ <laughs> เชิญค่ะพี่
นี่นี่คนนี้เลยครับ
อ่า
พอเราเอามาแขวนปุ๊บ
ค่ะ
แขวนเสร็จครบหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วเรายังไม่ต้องรดน้ำนะคะ
อ่าค่ะ
ราดน้ำพื้นอย่างเดียว
อ๋อ เอาอุณหภูมิที่น้ำให้มันเปียกให้มันชื้น
ให้มันเปียก ใช่เดี๋ยวเขาก็จะดูดตั้งแต่ลูกล่างมาถึงลูกบน
อ๋อ ชื้นจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
สิบวัน สิบวัน
ค่ะ
ราดไปเลยทุกวัน
ค่ะนาน
พยายามให้ข้างล่างเนี่ยชื้นเปียกตลอดเวลา
ชื้นตลอดเวลา
พอได้สิบวันปุ๊บ
ค่ะ
เขาแผลเขาจะเริ่มปิดแผลเขา
แผลมันจะปิด
เออ
จะเริ่มปิดสนิทอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็จะเริ่มมีปิงขึ้นมานูนๆอย่างนี้
โอ้
เราก็โชยน้ำข้างบน
อ่ะ
เบาๆบางๆให้ได้แค่ละออง
คือคือฉีดข้างบนเนี่ยเป็นละอองให้ลงลงมา
ใช่ให้แค่
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
ลงมา
ต้องทำทุกวันไหมคะ หลังจากสิบวันที่เราให้ทางข้างบนเนี่ย
ต้องต้องให้บ่อยๆ
อ่า
ให้เป็นละอองบ่อยๆสองชั่วโมงให้ครั้งหนึ่ง
อ๋อ อืม
ให้เราให้เราก็เปิดอย่างนี้ให้เป็นละอองทำอย่างนี้ไปประมาณอีกสิบวัน
อืม อีกสิบวัน
อีกห้าวันหรือสิบวันเนี่ยพอแผลเขาปิดดีปุ๊บพอเริ่มพอเราเราเริ่มเริ่มเห็นมีอย่างนี้ปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เราก็เพิ่มเพิ่มน้ำให้เขา
เออ
เพิ่มน้ำข้างบนแต่ข้างล่าง
ก็คือเพื่อ คือไม่ได้ฉีดโดนก้อนเห็ดแหละ คือเอาแต่เฉพาะละออง
ใช่
เดี๋ยวเขาดูดเขาอะไรเขาโดนอ่าดูไปเอง
ใช่ ใช่พอพอแผลเขาปิด
เนาะ
แผลเขาปิดพอปิงมาปุ๊บเราเริ่มเพิ่มน้ำเลย
อืม
แต่ข้างล่างก็ไม่ให้ขาดนะต้องให้เปียกร้อนชื้น
ค่ะ แต่ว่าเราเพิ่มคือให้ข้างบนละอองข้างบนด้วย เริ่มเป็นอย่างนี้ พี่เริ่มใช้นุชฟอร์ไลท์ตอนไหน
เริ่มตั้งแต่ตอนนี้อันนี้เราก็ฉีดตัวนี้เลย
อ๋อ อืมใช้นุชฟอร์ไลท์สอง
พอฉีด อ่าเขาเขาก็จะขยาย
อืม ใช้นุชฟอร์ไลท์สองนี้นะคะพี่
ครับ
ในอัตราเท่าไหร่จ๊ะ
เอ่อตามสูตรก็สามซีซี
เออสาม
สามถึงสี่ซีซี
สามถึงสี่ซีซีต่อน้ำ
ตามสูตรนุชฟลายเลยครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรคราวนี้เวลาพี่ประสิทธิ์ฉีดอ่ะ
ผม
พี่ฉีดยังไง
อ๋อผม
คือฉีดข้างบนด้วย
ครับ
ให้ละอองมันตกลงมาเพราะว่าพวกนี้เขาก็จะโดนก้อนเองแล้วในร่องเห็นพี่ว่า
ครับผม ในร่องก็
พี่ฉีด
เราก็เดินห่างๆนะคือเอาความเอาความฟุ้งของการฉีดฮอร์โมนทั่วไปนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเอา แค่ปล่อยละอองเฉยๆอ่า
ปล่อยละอองผ่านไปอย่างเงี้ยฟุบเข้าไปอย่างเงี้ยตามตามช่องตามช่องอย่างเงี้ยมันได้รับเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกปิงที่เขาเรียกว่าปิงนี่นะ
ไม่ใช่ โอ้ ค่ะค่ะที่ปลิงเล็กๆอย่างที่เมื่อกี้เราชี้ให้ดูอะเนาะ
มันจะ ครับ มันจะโตเร็ว
มันจะโตเร็วใช่ไหม
ครับ
โตเร็วแล้วเขาก็จะบานสม่ำเสมอกันแบบนี้เขาจะบาน
อืมงานอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่
ครับ
เนี่ยพอฉีดแค่วันสองวันเนี่ยเขาจะเริ่มไปเป็นอย่างนี้ที่แรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เนาะ อืมอ่าใช่เล็กๆค่ะตอนแรกเล็กๆอย่างนี้ก็เริ่มมาอย่างนี้
อ่า เล็กๆก็มาอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้
คือคือขยาย
วันสองวัน
ครับ
เป็นการขยายดอกของเขาไปเรื่อย
ใช่ฮะใช่
ใช่แล้วใบแล้วดอกเขาจะใบหนา
ๆค่ะแล้วพี่ใช้นุชฟอร์ไลท์ฉีดเนี่ยเว้นระยะกี่วันคะจากการฉีดครั้งแรกจนถึง
ห้าวัน
ครั้งที่สองห้าวันห้าวันพี่ก็จะให้ทีหนึ่ง
สองครั้ง
ครับ
โรยทีหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันน้ำก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ น้ำเหมือน
ครับ
น้ำก็ยังต้องให้แบบเดิมนะคะแต่ลงเนี้ยเราฉีดนุชฟอร์ไลท์สองไปกี่ครั้งอะ
เดิม
แรกๆผมแรกๆผมแค่ทดลองไง
สองรอบ อืมค่ะ
ช่วงแรกนะผมทดลองเพราะผมยังไม่รู้ไม่แน่ใจ
ค่ะ ค่ะ <laughs> เออ
ผมก็ฉีดไป คราวนี้ฉีดไปแล้วแฟนผมบอกว่าเฮ้ยเฮียมันดีว่ะ
เออ มาดู
ว่าเฮ้ยมันดีไงวะ
<laughs>
ดอกมันหนาขึ้นแล้วมันบานเท่ากัน
เออ เออสม่ำเสมอ
เออ มันสม่ำเสมอ
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนการเจริญเติบโตเขาจะไวขึ้น
ใช่
เราก็สามารถที่จะเก็บขายขายได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟอร์ไลท์สองนี่นะคะ
ครับ
เป็นตัวที่เพิ่มผลผลิตอยู่แล้ว
ครับ
เนาะอย่างที่พี่ประสิทธิ์กับพี่สายสมรรู้อยู่แล้ว คือเป็นตัวที่เอ่อมีธาตุอาหารครบนะคะ ไม่ว่าจะเห็ดหรือพืชชนิดไหนก็ใช้ได้หมด
อาการเห็ดอ่ะเขาจะเริ่มแบบจะมีโรค
อืม เออเออเออค่ะ
มีแผลเข้ามีราเขียวมีมีอะไรกินปุ๊บ
อ่าอ่าอ่าเหมือนจะมีโรค
มีจะมีโรคดอกไม่สวย
อ๋อพี่ตก
ดอกเล็ก
เออ
ทำยังไงก็ไม่สวยไม่บานไม่สะพรั่งแบบนี้
ค่ะ
เราก็เลยมาใช้ครั้งแรกพอใช้ครั้งแรกปุ๊บ
อืม
เก็บไปเก็บไปเราลืมโรคไปเลยว่ามันมีโรคหายไปหมด้เลย
โอ ใช่ไหมพอใช้
ปกติเห็ดหูหนูนี่มันจะมีโรคราเขียว
ลาเขียวเดี๋ยวน้องจูนแนะนำนิดนึงนะคะ
ราเขียว
ตัวเรามีนุชฟอร์ไลท์แปดหรือนุชฟอร์ไลท์แปดเนี่ยนะ
ครับ
ตอนนี้เพื่อน
ที่พี่เคยใช้นะ ตัวนั้นแหละจะช่วยเรื่องลาเขียวด้วยนะคะพอจูนเข้ามาจูนได้มาเห็นปัญหาไอ้ตรงลาเขียวเนี่ยจูนขอแนะนำพี่เลย
อืม
อืม
เชื่อได้เลยนะคะ
อืม
ตรงนี้เราฉีดไปกี่ครั้งคะลงนี้สอง
นี่เพิ่งฉีดไปสองครั้ง
สองครั้ง
ห่างกันประมาณสามวัน
ห้าวันสี่วันห้าวัน
สี่วันสองครั้งสามครั้งนี่ก็จะเก็บแล้วสิ
เนี่ยจะเก็บ
นี่เก็บแล้ว
จริงๆแล้วพี่เคยทำมาก่อน
ใช่
พี่ต้องรู้ว่าการที่ใช้นูตฟอร์ไลท์แล้วพี่สามารถเก็บได้เร็วขึ้นไหม อยากให้พี่พูดแบบเต็มๆปากมาให้ท่านผู้ชมฟังนี่หนูไม่ได้พูดเองนะคะ
เก็บเร็วขึ้น
พี่ให้พี่เขาพูดเลยเก็บ
เก็บได้เร็วขึ้นขยายดอกได้เร็วขึ้นทันใจเราแล้ว
อ่า อ่า
ใบเขาจะหนาขึ้น
ใบจะหนาขึ้น
ใบจะหนาน้ำหนัก
ใบจะหนา น้ำหนักดี
ถูก
น้ำหนักดี
นะคะ นี่คือบอกได้เลยว่าเนี่ย
อ่า
ถ้าใบหนาคือเราได้น้ำหนักแน่นอน
อ่า
ครับ
ถ้าเราไม่ฉีดนุชฟอร์ไลท์นะถ้าเขาใช้ให้กินอาหารโดยในในลูกเขาโดยธรรมชาตินะ
นะคะ อืม ค่ะ ไม่พอ
เขาจะใบบาง
ใช่ไหม ใบบางใช่ไหม
ใบบางนะน้ำหนักไม่ได้
อืม
ปิงเขานี้ก็จะหายหมดก็ไม่มี
เห็นพี่บอกว่าวันไหนจะเก็บแล้วนะ อีกวันสองวันพรุ่งรีบมาค่ะท่านผู้ชมคะแบบม้าด่วนเลยนะคะ
พรุ่งนี้
ก็เลยมาขอสัมภาษณ์พี่เขาแลกเปลี่ยนความรู้ขอความรู้พี่เขาขอเทคนิคพูดง่ายๆเลย ตรงนี้ก็คือพรุ่งนี้ได้เก็บละ
ค่ะ
แล้วพี่คิดว่าพี่จะได้ผลผลิตมากขึ้นกว่าที่ที่ทำมาเมื่อชุดนู้นไหม
เท่าที่ดูมันก็สามพันก้อนก็จะน่าจะได้มากกว่า
ค่ะ
ได้น่าจะได้มากกว่าเพราะว่า
อืมพรุ่งนี้จะเก็บกี่โลเนี่ย
คือประมาณ
ยังยังไม่รู้เลยเพราะว่ามัน
ต้อง
มันออก
ฮะ
เก็บแล้วมันถึงจะกระเพาะ
มันต้องเอาเอาดอก
เหรอ
ออก
ใหญ่ออกไปก่อนนะ
เหรอพี่ราคาดีนี่
อันนี้ก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบค่ะท่านผู้ชมว่าเกือบร้อยนะโอ้เห็ดหูหนูว่าคิดว่าเดี๋ยวเห็ดเนี่ยพี่ก็ยังทำอยู่เรื่อยๆเนาะ
ก็คงทำไปเรื่อยๆเพราะมันงานสบาย
เนอะ
ไม่ต้องไปตากแดดวัน
มันไม่มียาฆ่าแมลงค่ะ
ค่ะ เนอะใช่ไหม
ปุ๋ย
ๆมัน
อืม
ก็ไม่ต้องใส่
ปลอดภัยกับเรา
ค่ะครั้งหน้าพี่อย่าลืมนะจุนแนะนำ
อ๋อ
เออ
แรกๆจริงๆอ่ะมันเหลือมันเหลือเอ่อนุชฟลายสอง
อ่าอ่า
ไอ้ไอ้สูตรหนึ่งผมก็มีแต่สูตรหนึ่งผมใช้ไปหมดแล้ว
เอาหมดแล้วใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้ ผมก็เหลือสูตรสองก็มาทดลองฉีดดู
เออ
เพลินไปเจอน้องจูนน้องจูนบอกว่าเนี่ยบวกสูตรหนึ่งเข้าไปสิมันจะเพิ่มกำลังทวีคูณบอกอ่ะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ เออใช่ เอางั้นเลย
ก็บอกนะผมก็เลยสั่งมาทดลองดู
แล้วแล้วทดลองแล้วเป็นไงพี่
โอเคเลยครับ
ก็เห็นอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นเลย
โอเคเลยนะคะอย่างที่เห็นนะคะ
นี่นี่นี่ผมต้องเชิญคนนี้มานี่นี่
ไหนคะ
เรื่องการ
อาเชิญค่ะพี่
นี่นี่
เรื่องทำกิน
เชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลยค่ะ
นี่ มาช่วยผม
อ้าว
มาช่วยผมตัดเห็ดนะโอ้โห
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อันนี้เพื่อนบ้านค่ะเพื่อน
ะสวัสดีค่ะอ๋อเพื่อนบ้านเชิญค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
เอาไป
แนะนำตัวเลยค่ะพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
เออชื่อสมคิดคุณแท่นค่ะเออ
ค่ะพี่สมคิดเนอะอันนี้มาช่วยใน
อ่าจ้ะ
มาช่วยตัด
โรงเห็ด
ช่วย
ขั้วเห็ดนะ
ช่วยตัด
ตัดคั่วเห็ด
สมมติว่าสมมติว่าเขาเก็บแล้วค่ะ
แล้วก็เอาเห็ดไปกิน
อืมค่ะ
เก็บแล้วจะมีอยู่ อันนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีปลายมีดสอดเข้าไปปุ๊บก็คือต้องตัด
อ่ะ อ่ะ อ๋อ
ตัดไอ้หัวเชื้อตรงนี้ออกไปเข้าไป
เขาเรียกคั่วปิ
โอ้ค่ะค่ะ
อ่าคั่วปิ้งอ่ะแล้วเรา
งเขาเรียกปิง
อ๋อ
ก็จะส่งตลาด
โอ้ค่ะ
ไปแบบนี้ไม่ได้
พี่สมคิดคะเดี๋ยวน้องจูนขอนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พี่เนี่ยเป็นคนตัดขั้วเห็ด
ใช่ค่ะ
พี่จะต้องทราบดีว่าโรงเรือนไหนหรือแปลงไหนที่พี่ตัดเนี่ย
ค่ะ
ดอกมันใหญ่มันดีไหมหรืออะไรไหม
ดีค่ะรู้ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
นะคะแล้วพี่มาช่วยพี่ประสิทธิ์กับพี่สมรตรงเนี้ยแล้วพี่ได้ตัดเองเนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงว่ามันดีขึ้นจากแต่ก่อนที่ยังไม่เคยใช้นูฟอร์ไลท์ไหม
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมคือมันดียังไงพี่
ก็ดีคือว่าเป็นกุ้มใหญ่ดอกใหญ่หนาหนัก
อ่า อ่า
น้ำหนักเยอะ
น้ำหนักเยอะเนาะแล้วมันมันเป็นกลุ่มเลยใช่ไหม
แล้วก็ อ่าเวลาเราตัดเนี้ย
ค่ะ
เราเราตัดช่วงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยพอจับปั๊บเราจะจับแบบนี้ปั๊บแล้วเราจะกรีดปุ๊บออกไปเงี้ยแล้วเราใส่อ่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็มแหลกแหละเพราะไวเพราะเป็นกลุ่มใหญ่ดอกหนาน้ำหนักก็เยอะอ่า
ค่ะค่ะ อืม อือฮึ โอ้ กลุ่มใหญ่ดอกหนาแล้วตัดไม่ต้องเสียเวลาทีเดียวมันก็ได้ดอกเบลอมันเป็นอาชีพที่น่าทำนะ
ไม่เสียเวลาใช่ค่ะ
ครับ
อ่า
นี่เพราะบางท่านมีงบน้อยท่านก็ทำน้อยได้
ยินดี ได้ครับ
นะคะมันมันมันตามสภาพอยู่แล้ว
ครับผม
ไม่ต้องไปทำโรงเรือนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นตรงนี้ประทับใจเพราะว่าพี่เขาใช้
ครับ
เอ่อโรงเรือนที่มีอยู่แล้วคือบ้านเก่าๆนี่แหละที่ไม่ได้ใช้อะไรเนี่ยค่ะมาดัดแปลงแล้วก็ทำได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อออกมาดีด้วยน้องจูนก็ขออนุญาตเนาะขอความประทับใจนะคะพี่ๆว่าการใช้นูฟอร์ไลท์อ่ะพี่ประทับใจตรงไหนอย่างนูฟอใช้นูฟอร์ไลท์แล้วพี่มีความรู้สึกยังไงอ่ะพี่ประสิทธิ์ก่อนค่ะ
โดยผมเป็นส่วนใหญ่ผมเป็นคนฉีดยาผมฉีดฮอร์โมนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ผมฉีดเห็ดเสร็จแล้วผมก็จะเหลืออยู่ประมาณสักนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ไอ้ต้นทับทิมหน้าบ้านผมเนี่ยนุชฟอร์ไลท์เนี่ยไปฉีดสาดมันเล่นอย่างนั้นน่ะดูว่ามันเป็นไงโอ้โหมันติดเต็มต้นเลยไปดูได้เลยนะตอนนี้
โอ้ค่ะ เนาะเนาะ
เต็มต้นเลย
ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้ยมัน
ก็เออ แสดงว่าของเขาดีจริง
ประทับใจตรงที่ว่า
ค่ะ
เราไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นเลยใช้ตัวเดียวนี่คุมได้หมดทุกตัว
อือฮึ ค่ะ
ทั้งโรคทั้งอาหารในตัวของเขาในดอกแล้วทำให้สวย
ค่ะ
เพิ่มน้ำหนักดอกหนาเราได้เก็บได้เป็นเดือนยืดอายุ
อ่า ยืดอายุด้วย โอ้
อ่า
นะคะแล้วก็ทันราคาเนาะ
อ่า ทานราคา
เร็วด้วยเนาะ
ใช่แล้วดอกเห็ดเราเราเอาไปปรุงอาหารนะอร่อย
ค่ะ รส
มากกว่าที่เราไปซื้อที่ตลาดอีก
ใช่ไหม เพราะว่าไอ้นุชสองเนี่ยค่ะท่านผู้ชมช่วยเรื่องกลิ่นสีรสชาติ
อืม กรอบ
ความกรอบความหวาน
ใช่
อืม
อ่าแต่กรอบมาก
ความ ความสมบูรณ์ของเขา
กรอบ
แต่ทำอาหารแล้วกรอบมาก
อะ
นี่เขาติดใจกันเนี่ย
เนาะ ติดใจเลยใช่ไหม เดี๋ยว
อืม
ถ้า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 ได้มาตัดเห็ดนะ
วันนี้นะคะ ค่ะ
จะได้เห็ดไปทำอาหารที่บ้านต้มก็ต้มเห็ด
ค่ะ
อ่าแล้วก็
อืม
อ่าใช่ไหม
ปัดเห็ดใช่
ค่ะ
ต้มก็ต้มเห็ดอ่ะอร่อยมากกรอบแล้วก็ย
ยำ
เดี๋ยวเย็นนี้อยู่นี่อะค่ะพี่ เดี๋ยวรอทานข้าวต้มเห็ดก่อนนะคะ
ำอืม
โอเค จูนขออนุญาตนิดนึง พี่ประสิทธิ์ให้เบอร์โทรศัพท์นิดนึง เผื่อว่า
อ๋อ
เพราะว่า เออเผื่อว่าลูกค้าท่านอื่นที่เขามาชมเราเนาะเขาอาจจะไม่เข้าใจว่า
ครับ
เอ้ยทำได้จริงเหรอ ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมันเป็นอย่างนี้จริงไหมสามารถโทรมาถามพี่ได้เนาะ
ครับ ได้ครับผม
อะค่ะ พี่ให้เบอร์เลยจ้ะ
เอ่อเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสามสี่แปดแปดหกเก้าสองครับผม
ค่ะ พี่สมรเบอร์เดียวกันไหมคะ
เบอร์เดียวกันค่ะ
โอเคค่ะ นะคะ คราวนี้ของจูนนะคะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าไม่ทราบว่าจะหาผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์ที่ไหนเนาะ สามารถโทรมาหาจูนได้เลยนะคะ สายตรงนะคะ จูนมีจัดส่งทั่วประเทศ ฟรีค่าจัดส่งด้วย สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นทุกเดือนนะคะ โทรมาถามจูนได้เลยว่าจูนจัดโปรอะไรอยู่ แต่รับรองว่ามีทุกเดือนแน่นอน โทรมาที่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ นะคะ ทักแชท add ไลน์ได้ด้วยนะคะ เบอร์นี้ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด สอง เก้า นะคะ เอ่อ โทรมาหาจูนได้เลย กระจายสินค้าทั่วประเทศ ส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง เนอะ
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราทั้งหมด
<laughs>
สี่ คนก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่เทปหน้านะคะ ขอบคุณพี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ลาท่านผู้ชมกันเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย